สวัสดีงับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมางับเหยื่อ
<laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาตกปลาช่อนบุฟเฟ่กันนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องแชมป์เซียนปลานะครับ วันนี้มากับทีมงาน วันนี้มากันสามพนอใช่ไหม สามพนอ <laughs> แมตช์ปลาช่อนนะครับ วันนี้ เป็นแมตช์เก็บตก ค่าคัน300นะครับ แมตช์เก็บตกนะฮะน้ำสอง เป็นทริปปลาช่อนของน้ำหมูนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมายของเรานะที่จะตก บ่อสวยมากนะฮะบ่อไม่กว้างมาก แต่ยาวอยู่นะ ยาวเป็นกิโลเลยครับ
ไม่รู้จะผ่านมายาวไหนไหน
<laughs>
โอ้โหมันโชคกตินะเฮ้ยน้ำแข็งถุง
ยังเตรียมของก็ไม่เสร็จนะทีมงาน
เอาน้ำแข็งถุงใส่นั่นเลยก็ได้
คันอะไร คัน
พันถังน้ำแข็ง ใส่รถมาแล้วก็เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตยังรำคาญเลย จะจอดไปไว้ข้างหลังดีกว่า
<laughs> เข้าเบ็ดรอไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เฮ้ยนะตื่นเต้นอย่างเงี้ย
เข้าไว้2ชุดไงก็มี เป็นชุดหัวจิกคันหนึ่งแล้วก็เป็นชุดเท็กซัสคันหนึ่งนะครับวันนี้เราจะเล่นกัน2แบบ
แดกก็กู
มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาหรือจะได้ฝนนะครับดูโอ้โห
เปิดเลย
หมามืดตึ๊ดตื้อมาเลยเนี่ย เอาไงดีวะนะ
เดี๋ยวเพิ่งตื่นเต้นดิ
แต่ไม่ต้องกลัวนะเรามีร่มมา
เรามีใบกล้วย
ผมเอาร่มมา ถ้าไม่งั้นก็น่าจะสอยกล้วยแถวนี้
เดี๋ยวก่อนดูแล้วเช้านี้อย่าเพิ่งเท็กซัส
หัวจิกปั่นเลย
เก็บก่อน
เอาละครับแล้วเดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ผลงานกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ระหว่างนี้ก็รอเวลานะครับ รอเวลา เพื่อนๆนักตกปลากำลังเข้ามาเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศ รอบๆบ่อให้ดูก่อนนะฮะนี่นะครับ บ่อยาวไปถึงนุดสุดนู่นเลยนะตรงเสาไฟนู่นนะ วันนี้เราเล่นหัวบ่อ <laughs> นะ ทั้งหมดเล่นหัวบ่อนี้
เดี๋ยวค่อยเดินเอา ข้างหลังไม่ต้องกลัวถึงแน่
ถ้าตรงนี้กัดไม่ดีแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆใช่ไหม ตรงนี้ลูกปลาเห็นลูกปลาขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ลูกปลาเยอะปลาช่อนก็จะมา รวมกลุ่มกับลูกปลาเนี่ย
ขยับไปอีกหน่อยไซส์กกนู่นนะ
เออข้างในก็หมายสวยนะน่ะมันกกอ่ะ รอเวลาอยู่นะครับ
มีคนตีติดบ้างเหรอวะ
รอเวลาเพื่อนๆนะตกปลามาพร้อมเพรียงกันนะฮะ สภาพหมาย สวยงามตามท้องเรื่องนะ เริ่มตกกันแล้วนะครับผม ตีก่อนได้ก่อนนมด
ตีก่อนได้ก่อน
แจ๋ว ไปแล้วครับเขาเริ่มตกกันแล้วนะครับผม คันที่ผมใช้วันนี้นะก็เป็นคันลิโตคาริตะนะครับคัน7ฟุต6นะฮะเวท84นะครับกับลอกไดว่าคอสไฟนะครับสาย P1 ช็อคหน้า20 ปอนด์นะครับ น้ำเช้าเราจะใช้เป็นหัวจิกก่อนนะครับผม ตีไปกอเลยครับ นี่น้ำลึกอยู่เนี่ย สเต็ปกอก่อนนะครับตอนเช้า ไม่มีใครขึ้นเลยนะ บ่อตีได้สองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็ได้นะครับฝั่งนี้ก็ตีได้นะฮะ เฮ้ยโดนแล้ว สวายหรือช่อน <laughs> โดนเหรอ ช่อน อย่าพึ่งเดี๋ยวสวิง ใหญ่ยกได้ป่ะ ยกได้ไหม นี่ ยกขึ้นมาโอ้โห เป็นไง มาแล้วตัวแรกหูยดูไซส์ ดูไซส์ ไปนะครับตัวแรก โหขอดูไซส์หน่อย ดูไซส์หน่อยครับโอ้โหดู ไซส์ปลา นี่ สวยๆกัดอะไรครับ
ปลายางครับ
ปลายาง เต็มปาก เต็มปาก
ปลายางจีน
อ่าฮะ
น้ำมีข่าวว่ามันกัดนิ้ว
มดเปิดหัวไปแล้วนะครับ เล่นสกล้องเบี้ยว <laughs> ไซส์ที่นี่ไม่ธรรมดานะฮะ นี่ฮะคนจัดทริปของเราครับน้ำหมูนะครับสวัสดีนะครับ
วันนี้น้ำเยอะหน่อยนะ
<laughs> ครับผม
เยอะขึ้นมากเลยน้ำ
นี่ดูไซส์
ไซส์ประมาณนี้เนี่ย ใหญ่กว่านี้ก็มีนะ2 โลนะ
โอ้ครับผม
ตอนแรกนึกว่าสว่าง
<laughs>
กลัวงัดเมื่อกี้กลัวปากฉีกเมื่อกี้
ฮะ
งัดเมื่อกี้กลัวปากฉีก
<laughs>
เยอะมากเลยนะ
ครับ
มีคนงัดอย่างเดียวเลย
นี่ไซส์โอ้โหน้ำมดเปิดหัวไปแล้วตัวหนึ่งนะนี่
เนี่ยเสา
<laughs>
มันหมานครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ เดี๋ยวตั้งใจกอก่อน อะไรโจ๊กเกอร์เหรอ ยาง จัดปลายางนะฮะ เปลี่ยนเหยื่อนะครับผม ขอปลายางครับ ขีนมดโดนไซส์ดีนะ โลกว่า ผมบอก2 โล up นะฮะแถวนี้ โอ้โหน้ำตรงนู้นโดนแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะ หาตัวแรกให้เจอก่อนนะ <laughs> โอ้โห ยังหา step ไม่เจอวะ เดินฝั่งนู้นก็จะเละนะฮะ ฮะ
ไปฝั่งนู้นก็จะเละ
เออ
ป้าด่า
ฝั่ งนู้นนะ ฝั่งนู้นก็จะเละๆหน่อย อะไรนะมวย ป้าด่าเละเลย
ไม่ได้เละโคนนะ
ยังไม่โดนเลยนะ <laughs> ไม่โดนเลย
นี่ก็เปิดหัวไว้
เออ ปลามไซส์ใหญ่อะ ตื่นดิโดโอ้โห เหวี่ยงกันไปคนละจุ่มคนละจ๋ำ รอสักพักหนึ่งอ่ะ
นั่นไงอยู่ข้างหน้าน้าเขาเลยน่ะ
ปลามันตื่นอยู่ นั่นมันก็ขึ้นจิบอยู่ริมแล้วนั่นน่ะ
อืมน่าจะกินอยู่นะ
ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นอกจากกรอ <laughs> น่ะ น่ะ
โคตรไม่ได้เลย
มันอยู่แต่มันไม่กัดว่ะ ไล่กัดลูกปลาอยู่เนี่ย กัดอยู่บึกบักบึกบักอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยนะโทษทีออกขวาไปแล้ว
มาเลย
<laughs> คันยาวไปก็ตียากเหรอ ดูในที่เขาส่งมาให้ก็นึกว่าบ่อมันกว้างนะ
อืมแต่ถึงถามว่ามาคันเดียวสองคัน
โอ้โหเอาคันละ7 ฟุตมาอย่างเดียวเลย โอ้โหแม่นจัด เข้ารูพอดีเลยอ่ะ
จับวางแล้ว
ฮะ กลับมาใช้หัวจิกเหมือนเดิมนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะกัดยังไง ฮะ อะไร
ปากน้ำขยันคล่อง
นะ <laughs> อ้าว แหมที่มีตั้งเยอะแยะ <laughs> เออ เนี่ยขึ้นอยู่ข้างหน้าเลยนะ สวายเปล่าวะ เอาแล้วไง <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้ว มีเวลาทั้งวันถ้าน้ำเช้าไม่ได้นี่ พักเที่ยงไม่มีพักนะเนี่ย <laughs> กินข้าวมายัง
ขนมปัง
น้ำเช้าไม่ได้นี่เหนื่อยนะครับเนี่ย โหแต่ดูจากไซส์ปลาแล้วไม่ธรรมดาเลยนะ โลอัพทั้งนั้นเลยอะ ปลาใหญ่กัดยากนะ ฮะ ปลาใหญ่กัดยากนะ
แล้วแต่มันจะกัดหรือเปล่า
ใช้อะไรอยู่ตอนนี้ หัวบ่อก็ยังไม่ขึ้นเลยนะ ตรงนี้มี เซียนมดได้ คนเดียวใช่ไหม หัวบ่อยังไม่มีใครขึ้นเลย ก็ยังมีความหวัง <laughs> ลงน้ำยังจับ เออน่ะขึ้นอยู่นะ ไม่เอาเลย หนืดหนืดเมื่อกี้นึกว่าโดนแล้วเชี่ยตกหลุมปนิน หนืดหนืด กรอยังไงให้รวยนะมด กรอยังไงให้รวย กอไปเรื่อย <laughs> อ๋อรอ ทีมงานเราได้มาแล้วหนึ่งตัว
น้ำไผ่รอดคนเดียว
โอ้โหไซส์ ลูกหมู
แล้วแชมป์ยังยืนตื่นเต้นอยู่เลย
<laughs>
ตกไปได้
เอาแล้ว งานเข้าแล้ว <laughs> งานเข้าแล้ว รอดกันหมดแล้ว
โอ้ยดูหันให้ตกอะไรก็ได้
โอ้โหนี่ฮะรอดแล้วนะครับโอ้โหดูไซส์ปลานี่ นี่ โลกว่า ไง เฮ้ย
ตกอะไรก็ได้
ยิ้มหน้าบานเลย
ปัดกระชังรั่ว
ถึงกันร้องเลยนะ รั่วว่ากูดิ
อยู่ยังอยู่
เห็นเงียบ
นะอย่าไปไอ้นี่มันสิ เดี๋ยวมันก็พุ่งออกรูนะ
ๆไม่น้ำเนี่ย
นะดูไอ้แชมป์เลยนะมันปล่อยปลา นะฝากดูไอ้แชมป์ด้วยนะ
นะ
เดี๋ยวมันปล่อยปลาฝากดูด้วยนะ
เออว่ะ
มันโดดออกแล้วนะรู้นะ
นั่น
ไม่โดนหรอก
เดินออกเยอะ
ไม่มันจะโดดออกกระชังนู้นมาใส่กระชังนี้ ปลดล็อกกันหมดแล้วนะครับ <laughs> งานเข้าแล้วครับผม ตัวแรกน้ำเช้ายังไม่มาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะฮอตตอนบ่ายๆก็ได้นะ <laughs> เครื่องดีเซลอะ ร้อนช้า เปลี่ยนใหม่นะฮะเป็น ดีจ็อกเกอร์นะฮะ ปลายางไม่เอาหัวจิกไม่กัด แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ ปลาอยู่ในบ่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> นี่นะอาการปลาตื่นนะ ขึ้นอยู่นะปลาไม่กัดนะ โอ้ย โอ้โห เจ้าเหยื่อขึ้นนะโดนตลอดเลยนะตึกตักตึกตักอยู่นะ อุ้ยเนี่ย โดนอีกแล้วนะปลานิลเนี่ย กัดสนั่นเลยนะเนี่ยนะ <laughs> ตรงหน้าเลยนะ น่ะ
เข้าอย่างนั้นเลย
อุ้ยโดนข้างหน้าเลย นะโดนข้างหน้าเลยนะนี่นะเจ้านี้นะหู ไซส์ไม่ธรรมดานะดู โอ้ยหลุดนะ ปลาไม่ลงลึกนะ
พี่ ไปฝั่งโน้นนะพี่ เฉพาะฝั่งนี้ครับ
โดนแล้วนะโดนแล้วนะ โดนแล้วนะ ปลานิลนะ <laughs> เกาะปลานิลโอ้ย บันเทิงแล้วกู โอ้โห ใหญ่นะปลานิลนะ เกาะปลานิลมา
เดือนหน้าก็จับปลานิลแล้วพี่
เนี่ย โอ้โห ปลาช่อนไม่เอานะเอาปลานิลนะ <laughs> ดูแล้วนะมด โดนอะไรเนี่ย ฮะ
มันวิ่งไปนู่นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ มันนี่ดิมันนินโอ้โห นี่เป็นไงบอกแล้ว
ว่าทำไมมันวิ่งไปนู่น
นะระวัง นั่นไง เดี๋ยวก็เข้าหน้าผมอีกที
ดีใจ
แหมแล้วบอกช่อน มาเป็นเจ็ตสกีเลย
ให้กำลังใจตัวเองไปก่อน
กระดี่อย่างนี้แหละบอกกอเลียดพื้นไงหนีมันนินกอลอยไม่ได้เลยลอยนี่โดนเลย มันนินที่นี่โหดมาก อ่ะครับผม เป็นไงนะวันนี้ ผลประกอบการ <laughs> กี่ตัว
ตัวเดียว
บอกมาซะดีๆกี่ตัว
ตัวเดียว
พักกินข้าวกันแล้วนะฮะตอนนี้ กินข้าวนะครับพักกินข้าวนี่ครับ กะเพราหมูสับไข่ดาว ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันนะฮะ <laughs> เอาละฝนลงแล้วครับผม ฝนลงแล้วครับ งานงอกอีกแล้ว <laughs> เอาไงเนี่ยฝนตก ถอยไหม
ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้วไม่แค่
นี่ฮะโอ้โหไอ้ก้อนนี้แหละครับตัวปัญหาของเรา ไอ้ก้อนนี้แหละครับตัวปัญหา
เรานะไม่นานเดี๋ยวก็ไปเรา
ตกแล้วฮะเนี่ย <laughs>
ไปหา หลบแล้ว
นะเริ่มเดินไปกันแล้วครับ เดินไปกันแล้ว ครับผมเดี๋ยวพักหลบฝนกินข้าวก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ นมด หมดเวลาแล้วครับวันนี้ ได้ผลงานกันไปคนละแต้มสองแต้มนะครับผม นี่ครับปลาของเซียนมดเขาแล้วนี่ปลาของเซียนบอย นะอีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ3ตัวนะครับวันนี้ เป็นไงวันนี้ เหนื่อย ปลาไม่กัดเลยครับวันนี้ ของผมแห้วนะวันนี้ผมยอมรับสภาพวันนี้ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าจะไปแก้ตัวใหม่นะ
อากาศด้วยไปที่อากาศด้วย
นะ
หลายองค์ประกอบ
ฝนก็ตก ฟ้าก็ปิด ลมก็แรง
ว่าจะมีแดดก็ไม่มีแดด
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดวันนี้
ทอดด้วยเละด้วย
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแชมป์เซียนปลาด้วยนะครับผม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย